กันละครั้งหนึ่งมีคนหลายคนใช้ไฟมากจนค้างค่าไฟมาหลายเดือน พวกนี้มาเก็บค่าไฟกัน พวกเขาไม่ยอมเลยส่งคนไปให้ เขาจะสู้กับมันได้หรือไม่ มา มอไซค์ เข้ามา ทู มาโช ชื่อ เชื่อ ไปเนี่ยตบหน้า อาจูเฉินหลง ทูคาราเต้ แย่แล้วแย่แล้วค้างค่าไฟหลายเดือน ไม่ทำเหี้ยอะไรกูดูหนังโป๊ดีกว่า วิ่งวิ่ง เฮ้อ เฮ้อ มา แวว แววเฮ้อ กูต้องรีบไปซื้อคอมพิวเตอร์ เอาไงเอาไงไม่มีตังค์ มาปืนออกมา อ้าวเตรียมยิง เลงเป้า ยิงแม่งเลยไอ้หอกหักปิ้ว โอ้เกิดเป็น Google Chrome ขบวนการค้างค่าไฟ 7K